เรียนดี มีวินัย
ใฝ่คุณธรรม
นำเทคโนโลยี
สุขภาพดีถ้วนหน้า
มีคุณค่าต่อสังคม
แสงสว่างอื่นใด ที่เสมอด้วยปัญญาไม่มี ยิ้มง่ายไหว้สวย
กาแฟสดเขาทะลุ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านเขาทะลุนะคะ ในการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา COVID-19 ของโรงเรียนบ้านเขาทะลุ เราได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนตั้งแต่ประตูทางเข้าโรงเรียน โดยการให้คุณครูเวรได้วัดอุณหภูมินักเรียน และตรวจหน้ากากอนามัย มีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สำหรับนักเรียนที่เข้ามาทำกิจกรรมในตอนเช้าหน้าเสาธงเรามีการเว้นระยะห่างของนักเรียนในการทำกิจกรรมต่างๆ มีการคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าเรียน ในห้องที่ใช้แอร์เช่นห้องคอมพิวเตอร์ เราก็จะมีการวัดอุณหภูมิและเว้นระยะห่าง การรับประทานอาหารของนักเรียนก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะเว้นระยะห่างให้นักเรียนเข้าแถวห่างกันอย่างน้อย1 เมตรครึ่งนะคะ เราคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนและคุณครูและบุคลากรของโรงเรียนทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศกนกเพชรทองอยู่ เป็นหัวหน้าวิชาการโรงเรียนบ้านเขาทะลุนะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ เดือนมกราคม ทางโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในรูปแบบให้นักเรียนมารับใบงานที่โรงเรียนนะคะ มารับแล้วก็มาส่งในทุกวันพุธนะคะ ทั้งหมดก็คือ 4 สัปดาห์นะคะ บางวิชานักเรียนทำใบงานล่วงหน้านะคะ เรียนเนื้อหาล่วงหน้าคุณครูก็จะจัดใบงานให้ ส่วนบางวิชาก็จะเป็นการทบทวนความรู้นะคะ เนื่องจากถ้าให้ความรู้ใหม่ๆไปกลัวว่านักเรียน จะไม่รู้เรื่องนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ ทางโรงเรียนก็จัดการเรียนการสอนปกติค่ะ แล้วก็แต่ละห้องนะคะมีจำนวนนักเรียนไม่เกิน 25 คน แล้วก็การจัดการเรียนการสอนก็เว้นระยะค่ะ ในทุกห้องนักเรียนนั่งเรียนประจำห้องนะคะ ส่วนคุณครูก็เดินไปสอนที่ห้องนักเรียนค่ะ รูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านเขาทะลุก็ดำเนินการไปตามนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมครูณัฐพลสันติภูมิมงคลครับ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป สำหรับสถานการณ์โควิดนะครับ ฝ่ายบริหารทั่วไปก็ได้ร่วมมือกับฝ่ายต่างๆ เพื่อที่จะทำให้โรงเรียนบ้านเขาทะลุนะครับ ปลอดภัยและสะอาดนะครับ ฝ่ายบริหารทั่วไปได้มีการ Big Cleaning Day ก่อนที่จะเปิดภาคเรียนมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะครับ ได้เข้ามาในโรงเรียน ฝ่ายบริหารทั่วไปได้จัดทำขาตั้งล้างมือนะครับ ที่สามารถเหยียบกดเจล เพื่อมาล้างมือป้องกันเชื้อโรคโควิดโคโรนา 19 นี้นะครับ ได้มีการจัดทำความสะอาดในโรงอาหาร มีการจัดตกแต่งสถานที่ต่างๆ เช่นห้องสมุดให้สวยงามและสะอาดปลอดภัย รวมไปถึงการจัดสถานที่ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน ห้องพยาบาล หรือในสนามที่เวลาเด็กทำกิจกรรมในช่วงเช้า ก็มีการเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน ทั้งนี้ทั้งนั้นในสถานการณ์นี้ทางฝ่ายบริหารทั่วไปจะให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองฝ่ายต่างๆ รวมไปถึงตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นอย่างยิ่งครับ
สวัสดีค่ะณัฐธิดา ทิวาลัยนะคะ ในฐานะหัวหน้าฝ่ายบุคคล ได้มีการบริหารจัดการบุคคลในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะทางฝ่ายบุคคลได้มีการให้ความรู้ความเข้าใจให้กับบุคลากรทางการศึกษา ในการป้องกันตนเอง และก็การล้างมือ การเว้นระยะห่าง และมีระบบคัดกรองข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ณ จุดลงเวลาลงชื่อมาปฏิบัติงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ คุณครูกนกพรรัตนศิลานะคะ เป็นเจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียนบ้านเขาทะลุนะคะสำหรับการจัดสรรงบประมาณนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็คืออย่างแรกนั่นก็คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยก็คืออุปกรณ์นะคะสำหรับป้องกันเชื้อไวรัสนะคะ ทางโรงเรียนนะคะก็ได้มีการประชุมกันนะคะ เพื่อที่จะจัดสรรงบประมาณนะคะ ซื้ออุปกรณ์เหล่านี้นะคะ มาให้เพียงพอกับการที่ให้นักเรียนได้สามารถใช้ได้อย่างครบทุกคนนะคะ แล้วก็ทั่วถึงนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นพวกเจลแอลกอฮอล์นะคะ อุปกรณ์ล้างมือต่างๆนะคะ รวมถึงที่ตรวจวัดอุณหภูมินะคะ ก็จะใช้จัดสรรงบประมาณตรงนี้นะคะ เพื่อมา Support ของตรงนี้ให้นักเรียนได้มาใช้กันนะคะ ส่วนอย่างที่2นั่นก็คือในด้านอาหารกลางวันนะคะ เนื่องจากหยุดไป1เดือนนะคะ ในช่วงปิดเหตุพิเศษนะคะ ทางโรงเรียนก็ได้มีการนับวันตามจริงนะคะ ที่นักเรียน มาโรงเรียนแล้วก็หยุดไปนะคะ ก็คือ 20 วันก็มีการจัดสรรให้นักเรียนตามระเบียบอาหารกลางวันทุกอย่างนะคะ ก็คือจ่ายเป็นเงินให้กับนักเรียนในวันเปิดภาคเรียนค่ะ ส่วนนมก็จะเป็นในการจัดสรรให้นักเรียนได้ครบทุกคนนะคะ 20 กล่องทุกคนค่ะ แล้วก็ในด้านอื่นๆก็คือก่อนเปิดเรียนก็คือจะมีการสำรวจความต้องการอีกครั้งหนึ่งของแต่ละห้องนะคะ ว่าห้องไหนมีความต้องการในด้านที่เป็นอุปกรณ์ป้องกันอะไรอีกบ้างนะคะ ทางฝ่ายการเงินก็จะมีการจัดสรรงบประมาณเพื่อให้ทางฝ่ายพัสดุเนี่ยได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในลำดับต่อไปนะคะ อุปกรณ์ที่สำคัญนั่นก็คือแมสนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเรามีการให้นักเรียนเนี่ยเตรียมมาก่อนในเบื้องต้นนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้นำมาก็ทางการเงินนะคะ ก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณให้พัสดุจัดซื้อนะคะ แมสนะคะสำหรับป้องกันเตรียมไว้ให้กับนักเรียนทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะสิริเพ็ญบำรุงศรีนะคะ ในฐานะที่เป็นครูในหมวดวิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็นหัวหน้าหมวดวิชาในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะก็ได้มาแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันเชื้อโรคในการแพร่ระบาดของโควิด-19 นะคะ ซึ่งขณะนี้โรงเรียนก็ได้ทำการเปิดเรียนแล้วในวันที่ 1 กุมภานะคะ ซึ่งมาตรการการควบคุมโรคโควิด-19 ในห้องเรียนนะคะ ก็จะมีการให้นักเรียนใส่แมสนะคะ เว้นระยะห่าง แล้วก็มีการเช็ดเจล ขั้นตอนการล้างมือ 7 ขั้นตอน นักเรียนก็จะทำกันในทุกครั้งนะคะ ก่อนรับประทานอาหาร แล้วก็หลังจากการเข้าห้องน้ำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทะเลที่เสี่ยง แล้วก็เข้ามาโรงเรียนเนี่ยไม่ได้